สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินให้อยู่ที่ สี่กับเก้า นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา ห้าเก้า นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็ สี่เก้า ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษมา สามสี่ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ แปดหก สายวิ่งสายรูดจะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมให้วิ่งรูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับผม แอดมินจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผมลงไปทาง ไลน์กลุ่มนะครับผม สนใจทักไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรี ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ สอง และก็ สี่ สองจะมี สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก และก็ สองเจ็ด สำหรับ สี่ มี สี่หนึ่ง นะครับผม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด แอดมินจะกันให้นะครับผม ศูนย์เจ็ด สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมมี หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ หนึ่ง และก็แปด สี่ หก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ